สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินข้าวที่บ้าน วันนี้เราจะมาทำเมนู ผัดผักบุ้งปลาเค็ม เชิญรับชมได้เลยนะครับ เรามาดูส่วนประกอบนะครับ ผักบุ้ง สี่ร้อย กรัม น้ำเปล่า สามสิบ มิลลิลิตร พริกกระเทียมสับนะครับ ตัวพริกเนี่ยหั่นเป็นแบบแฉลบนะครับ เนื้อปลาเค็มที่ทอดแล้วนะครับ น้ำหนัก ห้าสิบ กรัม ซีอิ๊วขาว ครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชา เพื่อความรวดเร็วในการทำนะครับ ก็คือตอนผัดเนี่ยเราจะใช้เวลาแป๊บเดียว เราจะนำส่วนผสมที่เป็นเครื่องปรุงนะครับ เทรวมกันก่อน มีน้ำเปล่า น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสหอยนางรม เทรวมกันเลยนะครับ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ แล้วเราก็จะไปผัดกันเลยนะครับ กระทะเราร้อนแล้วนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเลยนะครับ ผัดผักบุ้งเนี่ยใช้ไฟแรงๆนะครับ แล้วก็ใส่พริกกระเทียมลงไป จากนั้นใส่ปลาเค็มลงไปเลยนะครับ ผัดให้ออกหอมนะครับ ใส่ปลาเค็มไปแล้วผัดให้เขาขึ้น ให้กลิ่นเขาฟุ้งขึ้นมาเลยนะครับ จากนั้นก็ใส่ผักบุ้งลงไปเลยครับ ใส่ผักบุ้งไปแล้วก็พลิกเอาด้านล่างขึ้นมานะครับ จากนั้นปิดฝา ปิดฝาไว้ประมาณ สิบห้า วินาทีครับ เราจะใช้ไอน้ำจากในตัวผักบุ้งเองนะครับ ขึ้นมาอบตัวเองให้ผักเขาสลดลงไปแล้วก็สียังสดอยู่นะครับ ได้แล้วครับ เปิดขึ้นมาแล้วเราเติมเครื่องปรุงลงไปเลยนะครับ ที่เราเตรียมไว้ จากนั้นก็ผัดให้เข้ากัน ใช้เวลาผัดแป๊บเดียวครับ เสร็จแล้วครับ ผัดผักบุ้งของเรา ใช้เวลาทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว น่าทานมากนะครับ ลองไปทำทานดูนะครับ จัดลงจานพร้อมเสิร์ฟ รสชาติแซ่บสะใจครับ เค็มกำลังดีแล้วก็ได้ความหอมจากปลาเค็ม น่าทานมากนะครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ